ของในนี้เกิดแล้วเสื่อมของในโลกใบนี้เกิดแล้วแล้วค่อยๆสลายคืนสู่ธาตุเดิม ไม่มีใครไม่คืนสู่ธาตุเดิมแม้กระทั่งของใช้เขาหลอมมาดีแล้วเนี่ยพลาสติกกับตะกร้าที่ทำด้วยพลาสติกเนี่ยของใช้ตู้ตู้พลาสติกอะไรก็ไม่รู้หรอกเครื่องพลาสติกที่ทำด้วย ที่เข้าไปเข้าเตาหลอมออกมาเป็นรูปร่างตะกร้าตู้อะไรก็แล้วแต่ที่ทำพลาสติก เราไม่ได้ทำอะไรแต่นานๆเข้าไปจับเนี่ยหล่นพอแผลพอพอแผลตะกงตะกร้าเนาะที่ที่ทำด้วยพลาสติกนะ ถามซิมันมันไปทำอะไรมันเอาตั้งอยู่เฉยๆอ่ะมันนานเกินไปอ่ะไปจับที่ได้หลุดไปแล้วแล้วนะอันไหนที่เป็นเป็นตะของตะข่ายหลุดพอแผลไหมเนี่ย มันเกิดธรรมชาติมันก็คืนสู่ธาตุเดิมมันขนาดวัตถุที่หล่อหลอมด้วยด้วยเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยโรงโรงงานผลิตตะกร้าพลาสติกอ่ะ พลาสติกทั้งหลายทั้งปวงนี้เขาเก็บไปเนี่ยเขาไปหล่อหลอมใหม่อ่ะเออแม้แต่เหล็กยังหล่อหลอมใหม่อ่ะแม้แต่อันสังกะสีก็หล่อหลอมใหม่ไม่มีไม่มีหล่ออะไรที่จะไม่หล่อหลอมใหม่อ่ะที่เราทิ้งทิ้งไปเนี่ยเขาไปหล่อหลอมใหม่กลับมาเป็นของใช้ใหม่ได้อ่ะเมื่อมนุษย์เหมือนกันเมื่อมนุษย์ออกไปแต่จิตก็กลับมาเกิดใหม่นี่คือธรรมชาติไง มนุษย์ก็ไม่ต่างอะไรกับถูกหล่อหลอมอ่ะแต่ต้องไปเข้าโรงหล่อหลอมแต่มนุษย์นี่ต้องเข้าโรงปฏิสนธิกับแม่กับพ่อ นี่คือธรรมชาติ อ่า แล้วนะแล้วทีนี้ถ้าเก่งจริงถ้าไม่ใช่ธรรมชาติเองอย่าตายเองอย่าแก่เองอย่าเก็บเองต้องคงสภาพเป็นไออมตะสิ ถ้าเองเกิดมาเองต้องเองเองห้ามแก่เองห้ามเจ็บเองห้ามป่วยแต่พระพุทธเจ้าบอกบอกไว้แล้วมนุษย์ทั้งโลกว่าเกิดแล้วต้องแก่แก่แล้วต้องก่อนจะตายก็ต้องเจ็บก่อนไม่มีใครไม่เจ็บไม่ไม่มีใครไม่ป่วยในที่สุดท่านก็บอกว่าตายท่านถึงบอกเกิดแก่เจ็บตาย ภาษาพระศาสนาของพระศาสนาเรียกว่าอริยสัจสี่ มันเป็นอัจฉริยะเกิดแก่เจ็บตายเป็นอัจฉริยะ อัจฉริยะไม่มีใครปราบได้ว่าอย่าเกิดอย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตายไม่มีใครปราบได้ท่านเรียกอัจฉริยะ แต่ภาษาบาลีที่เรียกอริยะ สัตว์นั่นก็มนุษย์ก็คือสัตว์น่ะสี่อ่ะสี่ก็สี่ไงเกิดแก่เจ็บตายสี่ไหมล่ะ แล้วมึงจะลัทธิไหนก็ช่างมึงจะมีเจ้าศาสดาใดมึงก็คือมึงก็คืออริยสัจสี่นั่นแหละ เพราะร่างกายมึงเกิดดินน้ำลมไฟ แค่นั้นแหละใครจะเป็นลัทธิไหนก็ไม่ว่าอะไรกันนี่แล้วแต่บุญแต่วาสนาที่จะที่จะเลือกอ่ะเออ แล้วมันจบไหมล่ะแต่ว่าแต่พระพุทธศาสนาพุทธเนี่ยจบอ่ะมีผู้จบให้เห็นน่ะ อ่าไม่เชื่อก็ลองทำให้ดูก็ได้ ถึงไม่ได้เห็นสวรรค์จริงๆก็ทำทำจิตตัวเองอย่างเดียวก็ได้ ตั้งปฏิภาณเลยว่ากูจะไม่โกรธใคร กูจะไม่โกรธใครแม้แต่หยดเดียวลองตั้งไปสิลองตั้ง พอจะโกรธ <laughs> พอจะโกรธ <laughs> แค่อย่างเดียวพิสูจน์นี่พิสูจน์คำสอนพุทธเจ้าสิพิสูจน์สิ แล้วจะโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะตัวตนเขาว่ากันใหม่ ถ้าแค่เลิกพวกนี้ได้ มนุษย์ทั้งโลกก็หลุดจากการหลุดจากธรรมชาติแล้วบัดนี้เหนือธรรมชาติแล้วไม่ได้อยู่ในธรรมชาติแล้วเพราะอะไรเพราะพระพุทธเจ้ามาค้นเจอไงค้นเจอให้ค่าธรรมชาติไงให้กับธรรมชาติไงให้เปลี่ยนธรรมชาติไงให้เปลี่ยนตอนไหนเปลี่ยนตอนที่มันเป็นที่มันยังมีมันยังอาศัยก้อนธาตุอยู่นี่ ถ้าไม่อาศัยก้อนธาตุเปลี่ยนไม่ได้นะ อยู่ในในโลกของอนัตตาเปลี่ยนไม่ได้อยู่ในโลกของวิญญาณเปลี่ยนไม่ได้ อยู่ในโลกนรกยิ่งไม่ต้องรอไปอีกนานต้องมาเป็นในต้องมาเข้าก้อนธาตุสี่ดินน้ำไฟดินไฟก่อน ถ้า เพราะนั้นอาศัยธรรมชาติดับดับดับเข้าสู่นิพพานอาศัยธรรมชาติอยู่ด้วยความสุข ดังนั้นธรรมชาติให้ให้สองอย่างมันให้สุขกับทุกข์ จ้ะแต่พระเจ้านี่มาค้นเจอว่าเอาสุขอย่างเดียว เอาสุขอย่างเดียวก็ต้องทำตามท่านทุกกรณี ท่านถึงได้ว่าอริสัจอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมรรคมีองค์แปด นะคือถึงได้ต้องต้องตั้งจิตให้อยู่ในมรรคทั้งแปด มรรคทั้งแปดมีอะไรมั่งพวกเราไม่ต้องค่อยคุยกันคุยแล้วนี่เอออ่ะก็ มีอะไรอะทุกอย่างอะสมาธิก็ต้องชอบสติก็ต้องชอบอะปัญญาก็ต้องชอบอะความเพียรก็ต้องชอบอะความเออเออสุจริตก็สุจริตสุดๆนะแล้วก็แล้วก็ เออ อะไรอะมั่นใจแน่วแน่ ที่จะเดินออกจากโลกใบนี้ ไม่ยึดเอาทั้งสุขทั้งทุกข์อ่ะอืมแล้ว ฉันถึงเรียกว่าดำริอ่ะดำริที่จะออกอ่ะสัมมาสังกัปโปนะแล้วก็ ดำริอ่ะที่จะออกนะอืม สัมมากัมมันโตงานก็ต้องหูสู้ตายเราถึงปฏิบัติสู้ตายในการงานชอบอ่ะเออนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นอริยสัจสี่ ก็คือเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย เออถ้าอุปมาอุปไมยก็เหมือนคนที่เก่งที่สุดเขาเรียกอัจฉริยะ พระพุทธเจ้าก็เลยเรียกการเกิดนี้ว่าอริยะ เพราะมันแก้ไม่ได้ พระองค์ก็แก้ไม่ได้ การเกิดแก่เจ็บตายในโลกใบนี้ไม่มีทางแก้ได้ จ้ะแต่พระองค์พาหนีเอานาน พาหนีเอาหนีจากการเกิดแก่เจ็บตายท่านถึงพาหนีใครไม่เชื่อก็ลอง ถึงบอกว่าให้ทดลองไม่โกรธอย่างเดียวก็ได้ หรือไม่โลภอย่างเดียวก็ได้ลองสิซื่อสัตย์น่ะสุจริตอย่างเดียวก็ได้เอา ลองสุจริตนะ ของอยู่ของกินของใช้ของอาศัยมึงสุจริตนะมึงต้องมาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะมาด้วย บริสุทธิ์นะมาด้วยถูกต้องเรียกว่าไม่ได้เบียดเบียนใครไม่ได้เบียดเบียนแม้กระทั่งจิตใจ แล้วก็ได้รับมาจากที่เขาให้ด้วยความเต็มใจเอ่ยปากให้ด้วยกายวาจาใจ ขยันขยอสามครั้งเอามาเถอะเนี่ยนะสุจริตแน่ทำสิทำสุจริตก็ได้ ลัทธิไหนก็ได้ไม่ไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องลัทธิอื่นไม่ต้องทำไม่ใช่ค่ะทำได้ทุกลัทธิ เอาทำอย่างเดียวทดสอบพระ พระศาสนาพุทธได้เลย เอาเอาเอาแค่สุจริตนี่แหละเอาอืม ถ้าเรื่องโกรธทำไม่ได้ก็ทำเรื่องสุจริต แล้วดูสิว่ามันจะเจริญรุ่งเรืองไหมล่ะคนเรา กินไม่ได้เบียดเบียนใครนะถ้าสุจริตไม่ได้เบียดเบียนใครเลย ไม่ได้เบียดจิตเบียนจิตใจใครเลยไม่ได้เบียดลงใครแม้แต่บาทหนึ่งสลึงไม่ได้เบียดเบียนเอาของกินของอยู่ของใช้ของอะไรที่ที่จะมาอาศัยของคนอื่นเลยอะ ช่วยเหลือตัวเองตลอดนะ เออหามาโดยหาได้ค่อยใช้หาไม่ได้ไม่ใช้อ่ะ อืม เนี่ยแต่ท่านก็ถึงนั้นท่านก็ยังให้โอกาสนักบวชอ่ะถ้าเขาภาวนาตนไม่ผิดหรอวะนี่ จ้าไม่ผิดถ้าเขาภาวนาตนนะพระพุทธเจ้าป้องกันสาวกขนาดนั้นนะ อ่าเพราะฉะนั้นจะลัทธิไหนก็แล้วแต่ร่างกายก็มาจากธรรมชาติด้วยกันทั้งนั้นแล้วถามหาธรรมชาติแปลว่าอะไรก็แปลว่าที่เรามาทั้งหมดนั่นแหละ จ้ะไม่มีใคร ไม่มีก้อนธาตุแบบดินน้ำไฟของโลกจ้ะเออเออเออเดี๋ยวก่อน ลมไฟของโลกดินน้ำของพ่อของแม่เกิดลัทธิไหนก็ได้ได้จากออกจากท้องแม่เหมือนกัน จ้ะแล้วไม่มีพ่อก็ไม่มีก็ไม่ได้เกิดเหมือนกัน นะ แล้วทำไมมันต้องเกิดล่ะมนุษย์นะ ก็มันก็มันไม่ได้ฆ่าเชื้อของการเกิดอะสิ พระพุทธเจ้าค้นเจอเชื้อของการเกิดอะสิ พระศาสนาพุทธอ่ะศาสดาเอกของโลกอ่ะ ท่านไม่ได้ว่าใครไม่ไม่ไม่นับถือก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ท่านก็สอนอย่างเงี้ยนะ ว่าว่าของของพระองค์อ่ะ ที่ที่พูดมาเมื่อกี้อ่ะ อ่า ก็ เมื่อกี้แม่พูดคำไหนนะตรงทวนมาสิเกี่ยวกับเรียกว่าถ้าไม่ฆ่าเชื้อถูกไหม ต้องฆ่าเชื้อถูกไหม ไม่พูดคำนั้นเปล่าค่ะนี่เราต้องฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อของการเกิด ฆ่าก็คือกลับใจทุกกรณีแน่ นะไม่งั้นก็ไม่มีทางหรอกที่จะไม่เกิดมันลัทธิไหนถ้าที่ไหนก็เกิดเกิดทั้งนั้นถ้าไม่ฆ่า จ้ะ เพราะว่าก็เหมือนว่าเอา เราจะไม่ปลูกข้าวอีกแล้วเราจบไม่ต้องปลูกอีกแล้วข้าวเอาข้าวไปคั่วสิ เอาข้าวเปลือกไปคั่ว ไปหว่านดินยังไงมันก็ไม่เกิดหรอกนี่เพราะมันถูกคั่วไปแล้ว เชื้อของการเกิดมันมันถูกคั่วเผาผลาญไปแล้ว นี่สิ นี่แหละจิตมนุษย์ก็เป็นแบบเดียวกับกับกับข้าวเปลือก ที่ยังไม่คั่วนั่นแหละ เอาไปหว่านตรงไหนมันก็ขึ้นแต่ถ้าหว่านนาลุ่ม นาลุ่มอ่ะนาที่มัน แฉะดิน นิ่มๆฝนตกดีๆน้ำชุ่มฉ่ำมันก็งามแต่ถ้าวางนาดอนละวันนี้ ก็ร้องแรงร้องแรงไม่ไม่ออกรวงด้วยสักแต่ว่าเกิดเพราะมันมีเชื้อของการเกิดมนุษย์ถึงได้มีทั้งสักแต่ว่าเกิดแต่ไม่เคยมีความสุข ก็พวกอยู่นาดอน ไม่ต่างอะไรกับเอาไปหว่านนาดอนเอาข้าวไปหว่านนาดอน มนุษย์ถึงได้มีพวกลุ่มลุ่มดอนดอนพวกที่สุขสุขพวกที่ลำบากลำบนก็นี่แหละคือว่าข้าวเปลือกนั่นไปหล่นไปเอาไปหว่านตรงนาดอนนาไม่ลุ่ม เนี่ย ไม่ได้แยกว่านี่ลัทธินี้เกิดตรงไหนก็งามไม่ใช่ มันอยู่ที่การบำเพ็ญทางจิตเพราะจิตมาจากที่เดียวกันมาจากธรรมชาติ ลัทธิไหนก็ช่างมาจากธรรมชาติทั้งนั้น ก้อนธาตุมาจากธรรมชาติทั้งนั้น เพราะว่าดินน้ำลมไฟเป็นของโลก เออลมไฟเป็นของโลกดินน้ำเป็นของพ่อแม่ แบบเดียวกันเลยธาตุทั้งสี่แบบเดียวกัน จ้ะแล้วเชื้อของการเกิดก็คือพลังงานของโลกเหมือนกัน ไม่มึงจะลัทธิไหนก็ช่าง มึงมึงก็มาจากพลังงานของโลกจิตของมึงอะจิตของพวกเราทั้งหลายทั้งปวงในโลกใบนี้มาจากพลังงานของโลก เพราะพลังงานของโลกสร้างดวงจิตขึ้นมา นี่แหละสุดท้ายสุดท้ายของการว่าจะพูดถึงธรรมชาติก็คือดวงจิต ดวงจิตเราเนี่ยที่เรียกว่าวิญญาณเนี่ย ไม่ว่าจะลัทธิไหนก็คือดวงจิตก็ที่เขาบอกว่าถ้าตายไปก็เดี๋ยวก็เพราะสมเด็จเขาเขานะพระเจ้าของเขาก็มารับเอาดวงจิตนะ เอาดวงจิตดวงวิญญาณไปไงจบไงก็เหมือนกันนั่นแหละคือดวงจิต มนุษย์ก็มีดวงจิตออกจากร่างก็เป็นดวงจิตแต่พระเจ้าเรียกเรียกดวงจิตพวกเราว่าขันธ์ห้า แต่จะจะลัทธิไหนก็จะเรียกดวงจิตก็เรื่องของเขามันก็คือใช่ดวงจิตนั่นแหละเพราะมันเกิดจากดวงจิตจริงๆ เพราะเอาดวงเอาเอา อ่าพลังงานของโลกอ่ะมาหลอมให้เป็นดวงอ่ะอ่าแล้วก็ มันมันก็สร้างของมันขึ้นมาเนาะเพราะโลกมันสร้างเนาะจะให้ทำยังไงอ่ะธรรมชาติมันสร้างของมันไว้อ่ะแล้วทีนี้แต่ถ้าไม่มีดินกับน้ำมันก็มันก็ไม่เป็นตัวตนนะมันก็เป็นดวงอยู่อย่างนั้นแหละ แน่ แต่นี้พระเจ้ามาค้นเจอว่ามันทุกข์อะสิพอเกิดมาเป็นรูปร่างแล้วมันทุกข์อ่ะขี้เยี่ยวอ่ะเออปวดขี้ปวดเยี่ยวเก็บไข้ได้ป่วยอ่ะ หนาวร้อนอ่ะทรมานอ่ะหน้านั้นก็ทรมานอย่างนี้หน้านี้ก็ทรมานอย่างนี้ร่างกายมันกระทบอ่ะเพราะว่าธาตุรู้มันมันมันสัมผัสได้อ่ะ อ่า จิตวิญญาณอ่ะขันธ์ห้ามันสัมผัสได้ร่างกายมันก็เป็นสิ่งกระทบ ร่างกายก็เป็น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 ผู้ถูกป่วยถูกเจ็บถูกไข้เอ่อที่เป็นผู้กระทบแต่มันไม่รู้ว่ากระทบมันคืออะไรแต่แต่จิตอะเชื้อของการเกิดอะจิตอะดวงวิญญาณอะมันรู้ อืม ดังนั้นเพื่อมนุษย์ถึงมีประสาทรับรู้ไง ไม่งั้นคุณหมอผ่าตัดนะคุณหมอจะวางยาสลบทำไม ก็ต้องพายาสลบให้ให้จิตมันไม่รับรู้ ให้ประสาทหยุดการทำงาน ประสาททุกตัวทำงานแล้วมึงผ่ากูผ่ามึงขาด ควักนั้นควักนี้ออกมาซ่อมแล้วกูก็เย็บเรียบร้อยยาที่ยาที่ให้ประสาทมันชาน่ะที่มันไม่รู้สึกรับรู้น่ะมันก็ค่อยค่อยเสื่อมเสื่อมเราก็มารับรู้ได้อย่างเก่านี่คือธรรมชาติชัดไหมล่ะ แม้กระทั่งคุณหมอก็ยังต้องเรียนเรียนเรียนเรื่องเรื่องร่างกายด้วยธรรมชาติ อ่ะไม่งั้นเราผ่าสดๆตายอย่างเดียว แต่ว่าเรามีโรคโรคผ่าตัดหัวใจผ่าตัดตับปอดไส้พุงเนี่ยไม่ตายเพราะคุณหมอเขายับยั้งประสาทรับรู้ไว้ไม่ให้ประสาทรับรู้มันรับรู้ มันทนไม่ไหวเขาถึงเรียกว่าทนพิษทนพิษบาดแผลไม่ไหวไง อืม อย่างนั้นธรรมชาติไหมล่ะมีใครเหนือธรรมชาติมั้งล่ะ จะลัทธิไหนก็คือมาจากธรรมชาติเพราะนั้นก้อนธาตุก็ได้ได้จากเดียวได้ ก้อนธาตุก็เป็นน้ำลมไฟเหมือนกันจิตก็มาจากธรรมชาติหล่อหลอมมาเหมือนกันส่วนได้มานับถือเจ้าแล้วที่เนี่ยมันคนมันคือเรื่องของบุญวาสนาเว้ย เป็นเรื่องของบุญวาสนาดวงชะตาเขาขีดนะ เพราะเอ่อทำไงได้ล่ะก็ก็หมุนเวียนไปในโลกไปถ้าก็เหมือนเราเราขึ้นรถถูกมันก็ไม่ต้องหมุนเวียนก็ไปเลยถ้าขึ้นรถผิดก็ต้องกลับมาขึ้นรถใหม่อย่างนี้นะ จ้า เป็นเช่นนั้นนะนะเพราะว่าก็แล้วแต่ดวงอ่ะทีนี้ ก็แล้วมันมันมันบังคับกันไม่ได้จิตใจอ่ะ เพราะว่าจิตใจมันไม่ฟังใครอยู่แล้วอ่ะ มัน นอกจากมันประสบการณ์ของมันเองมันถึงสอนยากไงพระพุทธเจ้าถึงได้ไม่ไม่บอก เอ้ยพระพุทธเจ้าถึงไม่ทำให้ท่านได้แต่บอก ท่านได้แต่บอกว่าให้ทำอย่างนี้เองทำตามแล้วกันแล้วเองก็ประสบเป๊ะเลยทีนี้ก็นึกถึงท่านละบัดนี้โอ้ท่านบอกกูไว้ว่ากูจะต้องแก่เว้ยกูแก่จริงๆว่ะท่านบอกว่ากูต้องป่วยเอ้ยกูป่วยจริงๆว่ะ ทั้งทั้งที่กูเกิดมาเป็นวัยนี้กูไม่ได้เป็นไรกูไม่แก่ซะหน่อยกูสวยกูหนุ่มกูสาวกูกระฉับกระเฉงแต่ท่านบอกว่าทำไมร่างกายนี้เกิดแก่เจ็บตายโอ้พระพุทธเจ้า ไม่รู้พูดอะไรกูไม่เห็นกูแก่เลยแต่ในที่สุดมันแก่ไหมล่ะมีใครไม่แก่มั้งอ่ะ เออนอกจากตายเร็วก็ก็อีกนั้นเขาเรียกอายุไขที่มาส่งมาเกิดว่าต้องตายเร็วมันไม่ทันจะแก่ก็ตายได้ท่านบอกว่าการตายเป็นตายที่การตายเที่ยงแท้แน่นอนการตายไม่เที่ยง นั่นเที่ยงแท้แน่นอนคือต้องคนต้องตายแต่ไม่ต้องต้องแก่ก็ได้ เพราะอะไรเขาสั่งมามันมีกรรมไงมันจะได้เกิดแค่นั้นไงมันก็เลยไม่ทันจะแก่มันก็เลยตาย ถ้าจะเอามาเถียงอ่ะ อ่าแต่ที่นี่มีใครมั่งอ่ะที่ไม่แก่ที่ที่ที่ตายยังไม่แก่ก็มีน้อย แต่ตอนนี้อาจจะมีมากเพราะว่าอะไรชีวิตไม่ยืนทำไมชีวิตไม่ยืนก็สร้างบุญไม่มากไง ทุกวันนี้ชีวิตไม่ยืนเราเกิดมาไม่เท่าไหร่ก็ตายกันแล้วมีเรื่องตายกันเกิดขึ้นแล้วอืมอย่างเงี้ยนะเพราะว่าทุกคน ไม่ได้ทำถูกเกิดมาได้ทำถูกเลยอะ ทำถูกได้ไงไม่มีใครสอนนะ อ่าพระศาสนาสอนก็ก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจกันนะแล้วผู้สอนก็อย่างเงี้ยนะก็ล่อยหลออ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะถ้าถ้าทำถูกมันก็ตามธรรมชาติก็โรคภัยไข้เจ็บมีแต่ก็บุญก็คุ้มครองก็รักษาได้ไม่ทรมานเงี้ยพอถึงเวลาตายก็ไม่ทรมานเหมือนกัน มันหมดคือร่างกายมันหมดสภาพจิตมันไม่ได้ป่วยนะ พอร่างกายหมดสภาพทรมานนะทรมานว่ามันเจ็บมันปวดแต่พอออกจากไปข้างนอกแล้วร่างกายไม่ไอจิตใจจิตอะดวงจิตอะ ไม่ป่วยเลยค่ะปิ้งเลยค่ะ อ่ะเหมือนเหมือนเราขาขาดแขนขาดเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเนี่ย แต่จิตออกจากร่างจิตยังมีครบสามสิบสองเอ้ยมีมีร่างกายครบสมบูรณ์เลยแต่ไม่มี รูปรูปธรรมเท่านั้นเอง แต่ตอนอยู่ในชีวิตเนี่ยทำไมเป็นคนบ้อยเมื่อเสียขาเป็นคนพิกงพิการเป็นคนไม่สมบูรณ์เป็นคนนั่นไม่รู้ละอันที่เรียกไม่มันพิการน่ะแล้ว แต่พอจิตออกจากร่างไม่ใช่นะ ไม่พิการเลยไม่มีส่วนพิการเลย เห็นไหมล่ะก็มารับกรรมไง จิตมาเข้าร่าง ต้องได้รับกรรมต้องอยู่ในร่างที่อัตคัดต้องอยู่ในร่างที่ไม่สมบูรณ์ต้องอยู่ในร่างที่ที่ต้องอยู่ด้วยความลำบากก็วัดลักษณะไม่พอก็เหมือนว่าได้อยู่บ้านไม่ดีอ่ะโลกโลกเขาอยู่บ้านหรูหราราคาเป็นกี่พันล้านก็บุญของเขาแล้วเรามาอยู่บ้านราคากระต๊อบมันก็กรรมของกรรมของเราแต่ก็อยู่ได้อะ ก็มาเป็นยังไงก็นี่แหละเป็นเครื่องพิสูจน์อะว่ามนุษย์มาในโลกใบนี้ การมาการมาเป็นอยู่ ก็มีชีวิตอยู่ จนหมดอายุของการร้อยปีเป็นเกณฑ์อ่ะท่านถึงบอกร้อยปีเป็นเกณฑ์ จ้ะใครอยู่เกินร้อยปีก็ยากนะยากนักหนาแล้วจ้ะมันมันไม่ค่อยจะเจอหรอก จ้ะ อืมเพราะว่ามันอะไรมันไม่ค่อยได้ทำความดีสม่ำเสมอ ทำไมไม่ถึงไม่ทำความดีสม่ำเสมอก็กิเลสไงอวิชชาไงไอ้ความไม่รู้ไงมารไงไอ้ธรรมชาติไง มันให้ทำมันให้ทำสิ่งที่ผิดผิดนะทำไมถึงทำสิ่งผิดก็มันต้องการให้เวียนว่ายตายเกิดในสามโลกเนี่ย แต่ผู้เจ้ามาค้นเจออย่าทำอย่างนั้นนะอย่าทำผิดทำผิดนะมันจะได้ไม่เวียนเกิดเวียนตายมันจะได้อยู่สิ่งของของแท้จะได้ไม่ต้องมันจะได้อยู่สิ่งไม่ใช่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ท่านถึงบอกว่าตอนมีชีวิตอยู่ให้อยู่บนมัชฌิมาอยู่อยู่ตรงกลางไม่ยินดียินร้ายทุกข์ก็โอ้มึงทำมาสุขก็โอ้มึงทำมาทั้งสุขทั้งทุกข์มันคนทำมาเองทั้งนั้นแล้วพอมึงเสวยมึงอย่าหือพอพอดีแล้วมึงจะพอใจถ้ามันไม่ดีมึงดิ้นรนเพราะมึงเป็นคนทำอ่ะไม่มีใครทำให้มึงอ่ะ เนี่ยท่านถึงบอกของพระของพระเจ้านี่พิสูจน์ได้ พิสูจน์ได้ทุกกรณี จ้ะ พิสูจน์ทั้งทั้งที่ยังไม่ตายนี่แหละค่ะ ก็บอกแล้วลองลองว่าเออ ที่ว่าไม่ไม่โลภหรืออะไรนะอืมเออ เออ เออเออไม่ลองสุจริตนะ ลองสุจริตสิ ผิดเป็นมีชีวิตที่ผิดกว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเลยเพราะอะไร มัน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 บริสุทธิ์อ่ะมันบริสุทธิ์มันมันไม่มีบาปอ่ะ เออเป็นกิจเหมือนชาวโลกเหมือนกันแต่มันไม่มีบาปอ่ะไม่มีบาปอ่ะไม่ได้สร้างบาปอ่ะมีแต่บาปเก่าติดมานิดหน่อยแค่ไหนก็ไม่ว่ากัน แต่ที่มาเกิดเกิดใหม่ชาตินี้ไม่สร้างบาปเลยอ่ะ นะไม่สร้างบาปเลยก็เลยเรียกว่าท่านถึงสอนคำเดียวว่าสุจริต แต่สุจริตก็คือไม่สร้างบาปแล้วมันถึงจะสุจริต ไม่เบียดเบียนนั่นแหละค่ะมันถึงจะสุจริต พูดปกพูดพูดเรื่องธรรมชาติมันไม่จบง่ายหรอกมันมีอีกเยอะ พูดแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งบัดนี้เพราะก็ดีเหมือนกันเพราะว่าแม่ก็ฝากไว้ พอฝากที่ดวงจิตหนูเนี่ย
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์แม่
ฟังฟังมาทั้งหมดเนี่ย
ที่ที่เมตตาไม่มีประมาณค่ะ
ฮะ
เข้าใจหมดค่ะ
นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไป สงสารเห็นใจอย่าให้เขามา เห็นแบบสบาย คือเราเห็นแล้วเราเห็นประโยชน์เรามีความสุขเราเปลี่ยนไปไม่งั้นถ้าเราไม่เข้ามาเราก็ต้องไปดิ้นรนหากินหาอยู่ เช้าขึ้นมาก็ทำงานเลี้ยงชีวิตไปหาทรัพย์มาเลี้ยงชีวิตไปหาทรัพย์มาซื้อที่อยู่อาศัยไปหาทรัพย์มาซื้อนึ่งห่มไปหาทรัพย์มาบำรุงบำเรอธาตุสี่ดินน้ำลมไฟซึ่งมันไม่มันมันไม่กตัญญูเลยมันมีแต่อกตัญญูมันแก่เอาแก่เอามึงอย่าป่วยมึงก็มึงก็มึงก็ไม่ยอมมึงก็ป่วยอ่ะแล้วมึงจะตายมันก็ไม่ยอมกูจะตายอ่ะเพราะกูเสื่อมกูหมดแล้วอ่ะนี่ไงแต่ก็อยู่กับมันไปดูแลมันไปใครเป็นคนคนใครเป็นคนได้ไม่มีใครได้เลย ร่างกายก็ไม่ได้เพราะร่างกายเป็นดินน้ำลมไฟมันไม่รู้ความหมายว่ามันได้หรือเสียมันมันได้มันเสียไม่รู้เรื่อง ดินน้ำลมไฟมันไม่รู้ว่ากูได้กูเสียมันไม่รู้ทั้งนั้นแหละเพราะมันไม่รู้ว่ามันเป็นดินน้ำลมไฟ จ้าส่วนจิตก็เหมือนกันมันก็ไม่รู้ว่ามันได้มันเสียเพราะอะไรเพราะมันคือธรรมชาติ จิตมาจากธรรมชาติไหม อนุกาศของโลกพลังของโลกรังสีของโลกมันรู้เรื่องด้วยเหรอว่าอันไหนถูกอันไหนผิด ไม่รู้ค่ะแต่มันสัมผัสทั้งนั้นแค่นั้นเอง อ่าสัมผัสมันอยู่ในโลกของ อ่าเปลี่ยนแปลงอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลสภาพอ่ะท่านพระเจ้าเรียกอนิจจังอ่ะแปลสภาพอ่ะทุกขังอ่ะเสวยสิ่งที่แปลสภาพมันทุกข์อ่ะแล้วในที่สุดมันก็คืนสู่ธาตุเดิมไม่มีมองไม่เห็นเนื้อเนื้อหนังมังสาแล้วอ่ะมันก็เป็นดวงจิตมองไม่เห็นแล้วคนอื่นมองไม่เห็นมีแต่ตัวเองมองเห็นชาวบ้านเขาว่าพอตัวเองตายไปแล้วเหลือแต่ดวงจิตแต่เห็นชาวบ้านเขาหมดอ่ะพูดกับชาวบ้านชาวบ้านก็ไม่พูดด้วยอ่ะเพราะอะไรก็ตัวเองเป็นดวงจิตไปแล้วอ่ะเสียงมันไม่มีอ่ะหลอดเสียงไม่มีอ่ะ ลำเนื้อหนังมังสาก็ไม่มีเหลือแต่เหลือแต่ ดวงอ่ะดวงวิญญาณอ่ะ เนี่ย มนุษย์อ่ะเป็นอย่างเงี้ย เป็นอยู่แค่เนี้ยเพราะพระเจ้ามาค้นเจอขนาดนั้นน่ะ อ่าแล้วทีนี้เป็นไงแล้วไปแล้วเป็นไงไปรับใช้มันบัดนี้รับใช้มัน มันก็บอกเออฉันไม่ตายแล้วรับใช้ฉันไม่ สุดแล้วก็ตายฟรี ตายฟรีก็ถ้าไม่ได้ทำผิดก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์อย่างเก่านั่นแหละก็มันมันมีชีวิตแบบเก่าแต่ถ้าเกิดทำบาปละบัดนี้เสร็จเลยเอาไปในโลกอบายภูมิสี่ทั้งสี่ไปแดนไหนอะ เออแล้วยิ่งไป มหาเวจียิ่งมีหลายหลายต้องไม่รู้กี่ขุมอ่ะ จ้าแล้วก็ไปสัตว์แผนกเดรัจฉานเนี่ยสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันก็ตายเกิดเกิดเพราะอะไรอ่ะก็เกิดมาก็กินกินเพื่อนแล้วอ่ะ เออสัตว์ตัวใหญ่ไล่ล่ากินสัตว์ตัวเล็กอ่ะฆ่าเพื่อนทุกวันน่ะ เออก็ช้าที่กว่าจะได้มาเป็นคนอีกอ่ะเพราะว่าฆ่าเพื่อนทุกวันน่ะ กูว่ากูต้องกินสัตว์ตัวใหญ่ต้องกินสัตว์ด้วยกันนะสัตว์กินสัตว์นะ เออ ทั้งครั้งที่เสร็จมันตัวเล็กก็มันก็คือคนคนหนึ่งอ่ะมันกินคือจิตดวงหนึ่งอ่ะแต่มันเล็กอ่ะมันสู้ตัวใหญ่ไม่ได้อ่ะ แน่ถ้าไปแอบภูมิแผนกสัตว์อ่ะ ไม่งั้นจะเรียกว่าสัตว์ตัวใหญ่ไล่ล่ากินสัตว์ตัวเล็กเหรอ อ่าก็ฆ่าก็กินกันกันก็ไปไม่งั้นจะเรียกนรกเหรอไม่งั้นจะเรียกอบายภูมินรกเหรอแดนแดนสัตว์เดรัจฉานน่ะ เออเพราะนั้นถึงว่าต้องเป็นสัตว์ที่ไม่กินสัตว์เหล่านี้ใกล้แล้วใกล้จะได้กลับมาเป็นคนแล้วแน่ แต่ถ้าถ้าถ้าสัตว์กินสัตว์ก็อีกนานเลยอ่ะมึงอ่ะ วันหนึ่งมึงกินเพื่อนมึงได้กี่ชีวิตอ่ะมึงกว่ามึงจะอิ่มอ่ะพรุ่งนี้มึงก็กินต่อ หมดอายุมึงก็ตายเหมือนกัน แต่พอดีมนุษย์เอาจับมึงมากิน แล้วมึงก็แช่งมนุษย์บัดนี้ อ่าอยู่แค่นั้นแหละเขาถึงว่าการฆ่าฆ่าสัตว์สิ่งสิ่งมีชีวิตก็บาปเนี่ยเอาแล้วทำไมถึงฆ่าไม่ฆ่าก็ไม่ได้กินเอาเขาแผนกฆ่าเขามีนี่แล้วก็แล้วก็เราก็เอ่อทำไงได้อะเขาก็รับกรรมไปพวกแผนกฆ่าแต่พวกกินก็กินเพื่ออาศัยเหมือนพระเจ้าก็ยังฉันนะฉันเพื่ออาศัยแล้วฉันเพื่อตกบาตรฉันก็ไม่ได้ไปบอกว่าวันนี้เอาไก่นะวันนี้เอาปลานะท่านก็ไม่ได้สั่งนี่ว่าไปบิณฑบาตเดินไปแล้วแต่ใครจะอะไรจะตกบาตรฉันตามมีตามเกิดรวยเป็นมหาเศรษฐีเป็นถึงเจ้าชายสิทธัตถะเป็นถึงหน่อเนื้อเชื้อสาย พระราชวงศ์อ่ะราชวงศ์อ่ะเออเออเออราชวงศ์ตระกูล พุทธราชวงศ์กษัตริย์นะ อยู่สบายขนาดไหนถ้าพระองค์ยังเอายังแล้วแต่อะไรตกบาทนะนี่แหละคือสุจริตแล้วนะนี่แหละคือสุจริตแต่มีเครื่องมีชีวิตอยู่อยู่ด้วยเครื่องสุจริตนะเพราะอะไรเพราะท่านต้องการให้ไม่ต้องการฆ่าเชื้อของการเกิดอะต้องการดับเชื้อของการเกิดอะต้องการให้เชื้อของการเกิดสิ้นซากอะจะได้ไม่เกิดไงอืมมันมีจริงๆอ่ะแดไม่เกิดนะไม่งั้นท่านจะบอกว่าทำไมมาอมตะมหานิพพานไม่เชื่อก็ลองทำดีเสวยนิพพานตั้งแต่ยังไม่ยังจิตยังไม่ออกก็ยังรู้เลยก็ยังได้เลยก็สุขทุกข์เข้ามาไม่ถึงเลยมีแต่สุขล้วนๆไงนิพพานนิพพานในโลกมนุษย์ยังยังได้รับเลยอ่ะอืมพอออกจากร่างก็ไปนิพพานจริงเลยอ่ะไปแต่จิตมันไปไม่ได้ร่างกายอ่ะก็ต้องรอมันมีสิทธิ์ไปแต่จิตนะ จิตสะอาดสะอาดแล้วอ่ะฟอกแล้วอ่ะบริสุทธิ์แล้วอ่ะเอ้ยผ่องใสแล้วอ่ะ ก็ไปได้แต่จิตจิตดวงนี้แหละทุกดวงไปได้หมด แต่ต้องทำตาม สุจริต งดเว้นความผิดทั้งหมดท่านถึงให้เอาศีลมากำกับแล้วท่านถึงให้เดินปัญญาพิจารณารู้ความจริงใจมันจะได้ไม่ไม่ยึดติดธรรมชาติ มันจะได้ฝืนธรรมชาติ ถ้าพระเจ้าเรียกฆ่า ท่านพระเจ้าเรียกว่าเผาที่จริงคือกลับ ฝืนมันกลับมันก็เรียกว่าเผาก็ได้เรียกว่าฆ่าก็ได้ จริงๆท่านฝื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 นไม่ทำตามความต้องการของจิต จ้างั้นก็ฝืนฉันไงมีอะไรก็ฉันข้าวเปล่าก็ต้องฉัน ที่ที่หลับที่นอนของใช้ก็ ผ้าสามผืนตลอดชีวิต ใช้ใช้ทุกอย่างเป็นอนัตตา ใช้ทุกอย่างเป็น คำว่าเป็นอนัตตานะเสื้อผ้าของใช้วงจีวรใช้จนเป็นผ้าขี้ริ้วอ่ะผ้าขี้ริ้วยังไม่จบอีกเอาไปมันไม่ไหวแล้วเราไปตำกับตำกับดินเหนียวอ่ะตากแดดไว้เป็นดินเหนียวอ่ะเป็นดินแห้งเอามาทำฟืนอีกเอามาทำเชื้อไฟหุงข้าวต้มแกงได้อีก เป็นอนัตตาไหม รวยขนาดนั้นใช้ของจะเป็นอนัตตา แล้วไม่เคยเปลืองอะไรบาทใบเดียวอ่ะเป็นทั้งตู้เสื้อผ้าเป็นทั้ง ไอ้การฝนกันแดดของใช้อยู่ในบาทใบเดียวนะ ค่ะแล้วก็ที่อยู่ที่อาศัยนั่นแหละ ป่าเขาลำเนาไพรภูผาลามาภูผาแผ่นดินนั่นแหละ ตามภูตามเขาตามถ้ำ ชีวิตอยู่อย่างนั้นได้ไงอ่ะ เห็นไหมล่ะเพราะอะไรอ่ะ อืม ก็ก็รู้ว่า ก็ก็ก็ศึกษาอืม ศึกษาก็ว่าถ้าไม่อยู่แบบนี้ ถ้ายังต้องการอยู่ มันก็ไม่ใช่ทำลายธรรมชาติอ่ะท่านทำลายธรรมชาติอ่ะ ทำลายเชื้อธรรมชาติที่อยู่ในจิตอ่ะ อืม วิธีทำลายก็คือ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 ขัดอ่ะไม่ใช่มาเอาไฟมาเผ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 าเหมือนเอาร่างกายไปเผาเป็นขี้เถ้าอ่ะไม่ใช่ เผาทั้งทั้งที่มันอยู่ในจิตในกายในในในร่างกายเราเนี่ยเผามัน เผาเผาทีนี้ว่ามึงจะเอากูไม่ให้เอา อย่างเงี้ยทุกอย่างกูกูขัดมึงหมดเลยสุขเข้ามายังไม่ให้เอาเลยยังบอกเออรับรับเอาไว้รับเอาไว้พอได้อาศัยทุกข์เข้ามาก็เออ ก็รับรู้แต่กูจะไม่เอามาฝังที่จิตให้เกิดความอารมณ์ทุกข์แน่ โอ้มันเยอะแยะไปหมดแหละ ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมา รู้เรื่องของธรรมชาติได้ง่ายๆที่รับมาทั้งหมดยังยังไม่หมดนะอีกเยอะแยะเอาแต่เอา ถ้าอยากรู้ธรรมชาตินะ แล้วไม่มีใครไม่มาจากธรรมชาติทั้งนั้น สรุปแล้วกี่กี่ลัทธิกี่ลัทธิกี่เจ้าศาสดาก็มาจากธรรมชาติทั้งนั้นแม้แต่ศาสดาของท่านก็ยังมาจากธรรมชาติ ต้นต้นต้นที่ท่านจะมีชีวิตอยู่ศาสดาของท่านลัทธิของท่านเจ้าลัทธิของท่านก็เกิดจากธรรมธรรมชาติเหมือนกันเกิดจากดินน้ำลมไฟเหมือนกันแล้วทำไมถ้าท่านจะเหนือธรรมชาติตายทำไมทำไมร่างกายไม่คงเป็นอยู่อมตะเล่า อืมอย่างนี้นะ แม้พระองค์เป็นพระ เนรมิตเหาะเหินเดินอากาศได้เออพระพระพระจิตบริสุทธิ์ผุดผ่องเหาะไปไหนมาไหนมนุษย์ไม่รู้หรอกแต่ทำไมพระองค์ถึงไม่เอาก้อนธาตุไว้ให้คนได้ดูล่ะ ธาตุดินน้ำลมไฟอ่ะมันเอาลงมาเอามาเอาไม่ได้เพราะมันมาจากธรรมชาติ ถ้าจะพูดเรื่องธรรมชาติหรอเพราะว่าดินของธรรมชาติมันก็คืนคืนไปธรรมชาติสิลมไปธรรมชาติคืนคืนธรรมชาติสิไฟอากาศร้อนธาตุร้อนมันของธรรมชาติก็คืนธรรมชาติไปสิอืมดินน้ำลมไฟเป็นของธรรมชาติก็ต้องคืนไม่คืนไม่ได้เพราะธรรมชาติมันไม่ให้ เพราะมันต้องสลายอ่ะ เนี่ย สิ่งที่ไปได้ก็คือดวงดวงจิต ที่มึงหลงหล่อหลอมมาให้มันเป็นดวงอ่ะเออแต่ทีนี้ก็ มันทุกข์อ่ะ บัดนี้ท่านก็รู้สิว่าเอ้าไม่ทุกข์ทำไงอ๋อ รู้อ่ะถึงได้รู้ว่าโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะตัวตนอ่ะที่อ่าตัวกุตัวมึงอ่ะ รสแห่งกามอ่ะเออเออตัณหาอืมอืม รักชังอ่ะโลภโกรธหลงอ่ะมันแล้วความรักความชังมันมีพวกนี้แล้วไม่มีทั้งหมดล่ะมันก็ฝืนธรรมชาติไหมล่ะธรรมชาติก็ซีแหง ธรรมชาติดับสู่ศูนย์ทั้งทั้งที่ที่ทั้งที่ท่านยังจิตยังอยู่ในร่างที่ดินน้ำลมไฟนี่แหละแต่ธรรมชาติดับศูนย์ ท่านถึงได้ว่ากลับลำท่านถึงบอกว่าฆ่าฆ่าจิตฆ่าใจ ฆ่าได้ตัวไหนก็ลองฆ่าดูสิ แน่นว่าฆ่าก็คือปล่อยวางปล่อยวางก็คืออย่าให้มีสิ่งนี้เป็นอันขาดถ้าอยากทดสอบทดสอบได้ด้วยตนเองไม่ได้เสียสตังค์ ไม่ต้องเสียค่าเหนื่อยจิตแล้วไม่ต้องมาเสียเสียเวลาเข้าพิธี ฆ่าดูเลยค่ะ ฆ่าสร้างความบริสุทธิ์นี่แหละค่ะแล้วสร้างความดีนี่แหละค่ะ สร้างอะไรทั้งหมดที่มันมันมันไม่ผิดนี่แหละสร้างเลยสร้างดู อยู่ลัทธิไหนก็สร้างดู เหนื่อยแล้วว่ะ เอาแค่นี้ดีกว่า เอวังนะลูกนะ
ค่ะกราบสาธุค่ะ